สวัสดีค่ะ ที่นี่โกลบอลเฮาส์สาขาพังโคนนะคะ กับรายการนัดกับลักค่ะ เราจะเจอกันทุกวันจันทร์นะคะ เวลา 2 ทุ่มตรงค่ะ แน่นอนนะคะ รายการนัดกับลักมีโปรโมชั่นดีๆ ข่าวสารเด็ดๆ มาบอกกล่าวท่านผู้ชมแน่นอนค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ที่เราจะไปรู้โปรโมชั่นดีๆ ข่าวสารเด็ดๆ ของโกลบอลเฮาส์สาขาพังโคนของเรานั้น ลักขอฝากนะคะ กดไลค์กดแชร์และกดติดตามรายการนัดกับลักให้ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe ในช่อง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้ลักด้วยนะคะ ค่ะ ช่วงนี้นะคะ ข้าวก็ราคาถูกค่ะ แต่ทองนั้นราคาแพงค่ะ การที่เราจะซื้อทองสักเส้นหรือซื้อทองสัก1 บาทมาไว้นะคะ มาเก็บไว้นั้นก็ต้องคิดให้ดีๆก่อนนะคะ แต่เมื่อคุณลูกค้านะคะ มีความจำเป็นที่จะต้องสร้างบ้าน เราก็ต้องเลือกที่จะสร้างบ้านก่อนใช่ไหมคะ แต่ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เมื่อคุณลูกค้านะคะ เลือกมาใช้บริการที่โกลบอลเฮาส์สาขาพังโคนของเรา ซื้อสินค้าก่อสร้างทุกๆอย่างเลยนะคะ เราแจกไปเลยเป็นบัตรกำนัลทองคำให้คุณลูกค้าไปซื้อทองคำได้ใส่สวยๆเลยค่ะ คุณลูกค้านะคะ เมื่อซื้อสินค้าฝั่งค้าปลีกของเราที่โกลบอลเฮาส์ของเรานะคะ ครบ 150,000 บาทขึ้นไปนะคะ คุณลูกค้าก็รับทันทีเลยบัตรกำนัลทองคำมูลค่า 3,000 บาทค่ะ และซื้อครบ 200,000 บาทนะคะ คุณลูกค้าก็รับทันทีเลยบัตรกำนัลทองคำมูลค่า 5,000 บาทค่ะ ไม่พอแค่นั้นนะคะ คุณลูกค้าซื้อฝั่งเหล็กนะคะ หรือว่าสินค้าฝั่งโครงสร้างของเราก็มีโปรโมชั่นนี้เหมือนกันค่ะ เมื่อคุณลูกค้านะคะ ซื้อสินค้าฝั่งโครงสร้างที่ร่วมรายการนะคะ ครบ 200,000 บาทขึ้นไปนะคะ ก็รับทันทีเลยบัตรกำนัลทองคำมูลค่า 3,000 บาทค่ะ และซื้อครบ 300,000 บาทขึ้นไปนะคะ คุณลูกค้าก็รับทันทีเลยบัตรกำนัลทองคำมูลค่า 5,000 บาทค่ะ ไว้ไปซื้อทองคำใส่สวยๆเลยนะคะ เป็นไงคะ สร้างบ้านแล้วยังได้ทองคำไปใส่สวยๆด้วยนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ การที่เราจะมีทองคำใส่สวยๆเพราะเราสร้างบ้านนั่นเองค่ะ ไม่มีที่ไหนค่ะที่กล้าให้ลูกค้าแบบนี้ที่โกลบอลเฮาส์ที่เดียวเท่านั้นค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับโปรโมชั่นดีๆและข่าวสารเด็ดๆที่ลักนำมาบอกกล่าวท่านผู้ชมในวันนี้ถูกใจกันบ้างไหมคะ และอย่าลืมนะคะ เรามีนัดกันแล้วที่โกลบอลเฮาส์สาขาพังโคนลูกค้าต้องมาเจอกับลักให้ได้นะคะ และสำหรับวันนี้หมดเวลาของลักแล้ว ลักต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันสัปดาห์หน้าค่ะโกลบอลเฮาส์แอร์เย็นช็อปเพลินเดินสบาย สวัสดีค่ะ